คลิปนี้เป็นวิดีโอแนะนำขั้นตอนการไหว้เทพเจ้าโชคลาภหรือไฉ่ซิงเอี๊ยะ เริ่มจากตั้งโต๊ะไหว้กลางแจ้งบริเวณหน้าบ้าน โดยเน้นให้ตัวเราหันหน้าไปไหว้ตามทิศที่กำหนดในแต่ละปีค่ะ การเตรียมกระถางธูป ใส่ข้าวสารหรือขี้เถ้าลงไป นำกิมฮวยมาปักไว้ในกระถางธูป นำอั่งติ้วหรือผ้าแดงออกมาจากซอง แล้วแปะไว้ที่กระถางธูปชั่วคราวค่ะ เครื่องไหว้บนโต๊ะประกอบด้วย กระถางธูป เทียนแดง น้ำชา ข้าวสวย อั่งอี้หรือสาคู เจฉ่าย 5 อย่าง ผลไม้ 5 อย่าง และเครื่องกระดาษตามลำดับค่ะ เมื่อถึงเวลาไหว้ ให้จุดเทียนแดงทั้งสองข้าง โดยเราจะหันหน้าไปไหว้ทางทิศที่กำหนด เริ่มจากนำกระดาษเทียงเถาจี้ เหง่งเตี๋ย เถียบเชิญสีเขียว ที่จัดเตรียมไว้ให้ มากะลอให้กับผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในเถียบ โดยปัดจากศีรษะถึงกลางหลัง คนละ 12 ครั้ง จะปัดด้วยตนเอง หรือให้ผู้ใหญ่ปัดให้ก็ได้ค่ะ เมื่อปัดจนครบทุกคนแล้ว ให้กางกระดาษเทียงเถาจี้ออก พับครึ่งวางไว้บนโต๊ะ วางกระดาษเหงียงเตี๋ย กิมเหงียงเต้า และเถียบเชิญสีเขียว จุดธูปคนละ 5 ดอก บอกชื่อนามสกุลที่อยู่ กล่าวอัญเชิญเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ ให้ประทานโชคลาภให้ทุกคนในบ้าน แล้วปักธูปที่กระถางธูป นำเถียบเชิญสีเขียวมาอ่านคำขอพรที่อยู่ด้านใน โดยอ่านจากด้านขวาไปด้านซ้าย ด้านบนลงด้านล่าง เมื่ออ่านคำขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำความเคารพโดยการกราบ จากนั้นให้ลาของไหว้และนำเครื่องกระดาษไปเผา เมื่อเผาเครื่องกระดาษเสร็จเรียบร้อย ให้เชิญกระถางธูปและเทียนแดงเข้าบ้าน วางเทียน ย้ายกิมฮวยและธูปมาปักไว้ที่กระถางธูปของตีจูเอียะ ย้ายผ้าแดงมาติดไว้ที่กระถางธูปของตีจูเอียะ ดับเทียน ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการไหว้เชิญเทพเจ้าโชคลาภค่ะ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อชุดไหว้เทพเจ้าโชคลาภหรือกระดาษไหว้เทศกาลต่างๆ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้านล่างนี้ค่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ซิงเจียอยู่อี ซิงนี้ฮวกไช้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ สวัสดีค่ะ